สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุภสุคนครับมื้อนี้เอาดีหลาพามากินข้าวแลงอีกแล้วครับพี่น้องEP 2เนาะครับสำหรับช่อง บ้านเพลงเอาทิดหล่าเนาะครับเนาะ ซึ่งเอาทิดหล่าเนี่ยล่ะเป็น เจ้าของช่องนั่นเป็นเจ้าของ เขาเอิ้นว่าหยังค่ายเพลงบ่คือหยัง <laughs> เอาเอิ้นบ่ถูกเนาะเป็นเจ้าของช่องนั่นล่ะเอ้าว่าง่ายๆมันสิมีสองช่องคือช่อง บ้านเพลงเอาทิดหล่ากับช่อง เอาทิดหล่า JB Channel เด้อครับเด้อเอาทิดหล่า JB Channel ก็สังกัดอยู่นำในห้างบอย JB Channel เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นช่องบ้านเพลงเอาทิดหล่าก็อีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับ ช่องบ้านเพลงเอาทิดหล่าก็เปิดมาเป็นปี2ปีแล้วบ่ได้มีคลิปมีหยังลงต่อนอกจากลงเพลงที่กับผม แต่งแล้วก็ มีนักร้องร้องเข้าไปในสังกัดอยู่ 3-4 เพลงเนาะ ครับ อันนี้บัดที่นี่เฮ็ดไว้2ปีแล้วว่าได้ต่อเนื่องเลยไปเปิดช่อง เอาทิดหล่า JB Channel ใหม่ที่นี่ว่าจะจำรหัสตัวนี้ได้ก็เลยมาเปิดเลยมาลองลงคลิปใหม่พี่น้อง <laughs> เอามากินข้าวนำกันครับมื้อนี้แซ่บๆเอาทิดหล่าพาแซ่บ EP 2พี่น้อง มาแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็จะมีส้มตำแล้วก็มีหมูทอดกรอบแล้วก็มีผักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วข้าวเหนียว อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บมากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเอาซิมื้อก่อนว่ามันแซ่บ ส่ำใดสำหรับมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ส้มตำอีสานบ้านเฮาแหละครับเผ็ดกันแบบ สดๆแซ่บๆเลยแหละครับเนี่ย ตำกันตำกินเองกับทีมงานนี่แหละครับ แล้วซิมกันเป็นไงคำแรก หมูทอดกรอบ กรอบไหม รสชาติ ของแซ่บอีสานพี่น้อง เอาทีลาผ้าแซ่บ มาแซ่บนำกันพี่น้อง ก็ฝากช่อง บ้านเพลงเอาทีลานำแน่หัวจะ หารหัสช่องพ่อก็ได้ เปิดอีกช่องนึงพี่น้อง ก็มีสองช่องกับฝากทั้งสองช่องนะพี่น้องนะ ปลากุ้ง อืม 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 ใส่น้ำอยู่บอกตัวแต่ว่า มันก็บ่คือกินกับพี่น้อง อืม มาใส่น้ำกันครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาคือแหละเนาะมาเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทย อยากเมียบ้านก็บ่ได้ไปกลับ บ่ได้เมียพี่น้อง ว่าสิเมียบ้านยามใดก็ว่า ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งแต่ว่า อยู่แถวบ้านติดอีกแล้วติดอีกแล้วแล้วบ่ได้กลับบางเทื่อกันไปกลับก็ไปกักตัวจังซี้นะพี่น้อง บ่ได้กลับบางเทื่อ อืม อืม สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย